สวัสดีค่ะ วันนี้มีไอเดียการห่อสลัดโรลแบบใหม่ๆมาฝากนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทำให้สลัดโรลปูอัดของเราน่าทานมากขึ้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆเตรียมผักสลัด ปูอัด แครอท แตงกวา และใบเมี่ยงญวนนะคะ วันนี้เราใช้ยี่ห้อนี้เหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะคือแผ่นสาหร่าย ไอเดียแรกห่อด้วยสาหร่าย สาหร่ายมีข้อดีของเขาคือมีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มันจะช่วยเพิ่มรสชาติให้สลัดโรลของเราอร่อยและกลมกล่อมขึ้น เพื่อนๆลองม้วนสลัดโรลด้วยสาหร่ายนะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมค่ะ นำสาหร่ายแผ่นใหญ่มาตัดครึ่งนะคะ แล้วก็นำมาวางบนเขียงที่สะอาด ตามด้วยผักสลัด แครอท แตงกวา และปูอัด ม้วนโรลเข้าด้วยกันเลยค่ะ เมื่อเสร็จจะจบแผ่นสาหร่ายเรานำน้ำเปล่านะคะ ชุบที่ปลายนิดนึงจะทำให้สาหร่ายติดกับม้วนโรดีมาก เสร็จแล้วก็ตัดเลยค่ะ ชับชับชับ ตัดให้ขาดเลย เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะว่าหน้าตัดของสลัดโรจะสวยไหม สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวตัดเสร็จเราจะแพ็คใส่กล่องนะคะ สลัดโรสาหร่ายพร้อมขายแล้วค่ะ ไอเดียที่2ห่อด้วยแผ่นแป้งญวน นำแผ่นแป้งมาแช่น้ำค่ะ วางบนเขียง ตามด้วยผักสลัด แครอท แตงกวาตามลำดับเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมีวิธีทำให้สลัดโรลของเราเห็นปูอัดแบบเน้นๆ เดี๋ยวมาดูกันเลย เพื่อนๆนำปูอัดนะคะ 1 แท่งมาแบ่งมาฉีกให้เป็นแผ่นตามตัวอย่างนะคะ แล้วก็วางลง เพื่อนๆม้วนโดยการยกแผ่นแป้งขึ้นมา แล้วก็ม้วนไป ม้วนขึ้นไปบนแผ่นปูอัดที่เราปูไว้เลยค่ะ เวลาม้วนก็กดลงด้วยนะคะ เพื่อให้แน่นนะคะ ม้วนไปจนสุดแป้งนะคะ วิธีนี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราใส่ปูอัดให้เขาเยอะมาก ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้ารีบซื้อทันทีเลยค่ะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ห่อกันเยอะมากแล้วก็ขายดีตลอดกาลเลยค่ะ เดี๋ยวเราตัดเสร็จเดี๋ยวเรามาแพ็คใส่กล่องนะคะ 1 กล่องใส่ 4 ชิ้นค่ะ ไอเดียที่ 3 ห่อแบบซูชิ นำแผ่นเมี่ยงญวนแช่น้ำ แล้วก็นำขึ้นมาวางบนเขียงที่สะอาด ตามด้วยผักสลัด แครอท แตงกวา และปูอัด ม้วนสลัดให้เสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ เวลาม้วนเพื่อนๆก็กดไปด้วย ม้วนไปด้วยนะคะ สลัดโรลที่ได้จะออกมาแน่น ตัดออกมาสวย ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เหมือนซูชิ ก็ต้องมีสาหร่ายมาพันรอบสลัดโรลของเรา นำแผ่นสาหร่ายนะคะ ตัดเป็นริ้ว ขนาดความกว้าง 1 เซนติเมตรค่ะ แล้วนำมาม้วนรอบตัวสลัดโรลค่ะ ก็จะได้เป็นสลัดโรลซูชิ น่าทานมาก ไอเดียที่ 4 ห่อด้วยขนมปัง นำขนมปัง วันนี้เราใช้ขนมปังของฟาร์มเฮาส์นะคะ แบบขาว นำขนมปังมาตัดขอบออกนิดนึง แล้วก็นำไปรีดให้เรียบแล้วก็บางนะคะ เพื่อการม้วนสลัดจะได้ง่าย ค่ะ ก็เหมือนเดิม นำผักสลัด แครอท แตงกวา และปูอัดใส่ลงในม้วนแผ่นขนมปัง แล้วก็ม้วนไปจนสุดแป้งเลยค่ะ เมื่อสุดแผ่นแล้วเราก็นำแผ่นสาหร่ายที่เราตัดเป็นริ้วขนาดความกว้าง 1 เซนติเมตร นำมาม้วนรอบแผ่นขนมปังของเรา เมื่อสุดแผ่นเพื่อนๆนำน้ำมาแตะที่ปลายนะคะ ปลายของสาหร่ายมันจะติดกันดี ทำ2เส้นเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะตัดตรงกลางค่ะ แผ่นสาหร่ายนี้ชุบน้ำที่ปลายนะคะ มันจะทำให้ติดกัน เรียบร้อยก็นำมาตัดนะคะ เดี๋ยวแพ็คลงกล่องด้วยกัน ใน1กล่องก็ใส่4ชิ้นนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกทำได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะลองทำดูทุกแบบก็ดีมากเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์และกดติดตามช่อง Madam DIY ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ